อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม หกสิบเก้า โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สาม สาม สี่ สาม สี่
A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า เปิดให้บริการแล้ววันนี้ ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ห้องพักใหม่ สะอาด ที่จอดรถสะดวกสบาย A Place เพชรเกษม หกสิบเก้า โทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม ห้า สาม หรือ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า ห้า เก้า หก สี่ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะอยู่กับนกและรายการ Meet and Eat นะคะ วันนี้นกอยู่ที่ซอยสาธุประดิษฐ์ ห้าสิบ จะพามาทานห่านพะโล้และเป็ดพะโล้เจ้าเก่าที่ร้านนี้เลยค่ะ ห่านพะโล้สาธุ ห้าสิบ ร้านห่านพะโล้สาธุ ห้าสิบ ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ปากซอยสาธุประดิษฐ์ ห้าสิบ ตรงข้ามตลาดนัดลานทราย ซึ่งร้านนี้ถือเป็นร้านเก่าร้านแก่ของย่านนี้เลยนะคะ เพราะว่าเปิดขายมายาวนานกว่า ห้าสิบ ปีเลยทีเดียว โดยได้สูตรการต้มพะโล้มาจากอากง ทำให้ได้น้ำพะโล้ที่หอมเครื่องยาจีน ซึ่งทุกเมนูจะผ่านการทำอย่างพิถีพิถัน อย่างห่านพะโล้จะมีเนื้อนุ่ม หนังบาง ไม่มีกลิ่นสาบ ส่วนเป็ดพะโล้ทางร้านจะใช้เป็ดไล่ทุ่ง ที่มีมันน้อยและหนังบาง พอนำมาต้ม นำมาตุ๋นแล้วจะทำให้น้ำซุปเข้าไปถึงเนื้อทุกส่วน หอมนุ่ม ละมุนมากเลยค่ะ แล้วยิ่งทานคู่กับน้ำจิ้มสุดเข้มข้นของทางร้าน รับรองว่าอร่อยกลมกล่อม ลงตัวเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ทางร้านยังมีเมนูน้ำซุปตุ๋นต่างๆถึง เก้า อย่าง เช่น ดอกไม้จีน มะระ รากบัว หรือไส้หมูผักกาดจีน ทานแล้วโล่งคอมากๆเลยค่ะ ร้านห่านพะโล้สาธุ ห้าสิบ เปิดขายทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ ตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบห้านาฬิกา สามารถสั่ง Delivery หรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง สองเก้าสี่ สามเจ็ดหนึ่งเก้า อย่าลืมนะคะ นึกถึงห่านพะโล้และเป็ดพะโล้ ต้องร้านห่านพะโล้สาธุ ห้าสิบ รับรองว่าอร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm